เนื่องจากวันนี้เป็นวันชีชี ซึ่งถือว่าเป็นวันแห่งความรัก เป็นวันวาเลนไทน์ของฝั่งจีนนะคะ เราก็เลยมีเรื่องราวความรักของ เอ่อ ชายหญิงคู่หนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ว่าทุกคนอาจจะคุ้นหูกันมาบ้างนะคะ เพราะว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นที่ไทย อืม ทุกคนยังจำคดีที่สามีผลักภรรยาตกหน้าผา เพื่อหวังฮุบสมบัติในปี สองศูนย์หนึ่งเก้า ได้ไหม เรื่องราวหลังจากที่เธอถูกผลักตกหน้าผาไปนั้น ทุกคนอาจจะทราบกันแล้ว แต่ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่า แล้วเธอกับสามีเนี่ยมาคบกันได้ยังไง แต่งงานกันได้ยังไง แล้วทำไมถึงถูกผลัก อืม ทั้งหมดนี้นะคะ มีเขียนไว้ในหนังสือเรื่องฉงเซิง ซึ่งคุณหวางหนวนหนวน ผู้หญิงที่ถูกผลักนี่แหละ เป็นคนเขียนเองอ่ะ และช่วงนี้เธอก็กำลังโปรโมทอยู่ เราก็เลยได้มีโอกาสได้ดูคลิปที่เธอเป็นคนเล่าเอง คุณหวางหนวนหนวนเนี่ยเป็นนักธุรกิจสาวชาวจีนนะคะ ซึ่งมาทำธุรกิจที่ไทยนี่แหละ เพราะว่าอยากมาตั้งรกรากที่ไทยนะคะ มาทำธุรกิจที่ไทยแล้วธุรกิจเนี่ยก็ไปได้สวยสร้างกำไรให้เธออย่างงาม วันหนึ่งนะคะ คุณหวางหนวนหนวนเนี่ยก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนที่อยู่ในวงการธุรกิจด้วยกันเอง แล้วอดีตสามีเธอก็โผล่มาในงานนั้น แต่วันนั้นเนี่ยเหมือนกับคุณหวางหนวนหนวนก็ไม่ได้สนใจผู้ชายคนนี้นะคะ แต่มารู้ทีหลังว่าผู้ชายคนนี้ที่ไปงานสังสรรค์นี้เพราะว่าคือเป้าหมายคือเธออะ คือเหมือนกับตรวจสอบประวัติคุณหวังหนวนหนวนแล้วว่าเป็นคนแบบนี้ มีฐานะแบบนี้ อ่ะ ฉันกะจะมาจับผู้หญิงคนนี้เลยแหละ อ่ะ แต่ทีนี้เนี่ยวันนั้นก็ไม่ได้แบบพูดคุยหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์อะไรกันนะคะ คุณหวังหนวนหนวนเนี่ยเขาเรียนภาษาไทยอยู่ที่สถาบันศึกษาแห่งหนึ่งแล้วกัน อ่ะ แล้วทีนี้วันนั้นเนี่ยเขาลืมหนังสือไว้ที่บ้านเพื่อน ซึ่งเพื่อนคนนั้นน่ะก็เป็นเพื่อนของอดีตสามีเธอด้วย อดีตสามีเนี่ยก็เลยแบบเหมือนมีมอเตอร์ไซค์เนาะ ก็เลยแบบอาสาว่าเฮ้ยเดี๋ยวขี่ไปเอาให้ไหม เพราะว่ากรุงเทพอะเนาะทุกคน กรุงเทพรถติดนะคะ ถ้าสมมติว่าจะนั่งแท็กซี่ไปเอาหรือว่าอะไรเงี้ยมันช้า มอเตอร์ไซค์ไวกว่าอยู่แล้ว แล้วอดีตสามีเนี่ยก็อาสาไปเอาหนังสือให้ แล้วก็กลับมาส่งให้เธอ แต่ทีนี้เนี่ยพอเอาหนังสือมาให้แล้วก็ไม่ยอมกลับนะคะ ก็รออยู่ที่หน้าสถาบันนั่นแหละ อ่า แล้วแบบว่าคุณนางนวลก็แบบ อืม ทำไมเขายังไม่กลับอีกอะไรเงี้ย แล้วก็คิดอยู่ในใจว่า เออ เขาอุตส่าห์ไปเอาหนังสือให้เนาะ แล้วเราจะยังไล่เขากลับไม่เลี้ยงคงเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ย เสียมารยาท นี่ ก็เลย กินข้าวกันเพื่อเป็นการขอบคุณ ความสัมพันธ์มันเริ่มต้นจากตรงนี้แหละทุกคน ทีนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้เหมือนกับก็ตั้งใจมาจีบอะ ตั้งใจมาจีบ ทำการบ้านทุกอย่างดู WeChat Moment ว่าคุณหวังหนวนหนวนเนี่ยเป็นคนยังไง ต้องการอะไร ชอบอะไร คือเขาสามารถ คือเขาเอาอกเอาใจ เขาช่างพูดช่างเจรจา เป็นคนพูดเก่ง ผู้ชายคนนี้เป็นคนพูดเก่ง มีศิลปะในการพูดสุดๆ จนคุณหวังหนวนหนวนเนี่ยเชื่อ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าระยะเวลาตั้งแต่รู้จักกันจนแต่งงานน่ะ นานแค่ไหน สองเดือน สองเดือนแต่งงานกัน เพราะอะไร พอตั้งใจเข้ามาจีบแล้วใช่ไหม ผู้ชายคนนี้ก็พยายามกล่อม พยายามโน้มน้าวทุกวันว่า เออเนี่ยใน ในเมื่อเราเจอคนที่ใช่แล้ว ทำไมเราถึงไม่รีบแต่งงานกันล่ะ เออ เราจะคลาดกันไปแบบนี้หรอ ตอนนี้คุณก็แบบประมาณว่า สามสิบ แล้ว ถ้าคลาดกันไปเนี่ยอาจจะ สามห้า สี่สิบ อะไรเงี้ย กว่าจะไปเจอคนที่ใช่อีกทีอะไรเงี้ย เสียเวลาเปล่าๆ นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็พยายามขอแต่งงาน คุณหวังหนวนบอกว่าเหมือนกับเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบการขอแต่งงานไปเรื่อยๆ เหมือนวันนี้ขอแล้วคุณหวังหนวนปฏิเสธไป วันหน้าก็ขอใหม่ แต่ว่าเป็นรูปแบบใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ขอไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนั่นแหละ คุณหวังหนวนก็ตัดสินใจตกลง เพราะถูกเขากล่อมต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนแรกอะเธอก็คิดว่า เอ้าทำไมจะรีบแต่งรีบแต่งไปไหนวะ คือเขาอะก็อยากแต่งงาน แต่ว่ายังไม่ได้เรียนรู้อะไรกันเท่าไหร่เลย พ่อแม่ก็ยังไม่ได้เจอกันนู่นนั่นนี่ คุณหวังหนวนถามว่า เออ ให้พ่อแม่ไปเจอกันก่อนไหมนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอะไรนะ เหมือนตอนเนี้ยเขาทะเลาะกับที่บ้านอยู่ เพราะว่าเขาทำธุรกิจแล้วมันล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้คุยกันมานานแล้ว แต่ว่าก็เนี่ยมี plan อยากคุยกันอยู่ตกลงกันอยู่ ถามถึงแม่ แม่ก็แบบเหมือนแม่ไป ไม่แน่ใจว่ามัน มันต้องใช้คำว่าอะไร feel feel แบบไปจำศีลนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ช่วงปีใหม่ถึงจะแบบออกมาแล้วถึงจะได้เจอกันนู่นนั่นนี่ เขาก็พูดพูดพูดไปตะล่อมตะล่อมไป อ่ะ คุณหวังหนวนหนวนก็โอเคได้ คือแบบถูกเขากล่อมจน จนเชื่อแล้วอะ ผู้หญิงเวลามีความรักกันนะทุกคน อ่ะ ถูกเขากล่อมง่ายๆจนเชื่อแล้ว แล้วทีนี้ก็โอเคแต่งงานกันจดทะเบียน ทีนี้เนี่ยพอแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่ามันก็มีเรื่อง เรื่องเงินเรื่องทองเข้ามา คือผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาทำธุรกิจแต่ว่าธุร- ธุรกิจเขาล้มเหลวและเขากำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ แล้วทีนี้เนี่ยก็เริ่มยืมเงินเธอ เออ จากทีละน้อยๆทีละน้อยๆเหมือนยืมแล้วก็เหมือนสามวันคืน ยืมทีสามวันคืนจนแบบว่าประมาณครั้งที่สี่ครั้งที่ห้ามั้ง แล้วแบบบอกว่า โอ๊ยไม่มีเงินมาคืนแล้วอะเหมือนธนาคารยึดไปแล้วนู่นนั่นนี่ เพราะเอาไปโปะหนี้เก่า อืม แต่ความจริงเนี่ย คือสามีเนี่ยติดการพนันนะคะ อืม เอาไปเสียการพนันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย จนหลังๆคุณหวังหนวนๆก็แบบไม่ได้จะให้แล้ว เพราะว่าก็รู้สึกตังหงิดใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตังหงิดตังหงิดแล้วว่ามันเฮ้ยไม่ใช่แล้วหรือเปล่า เหมือนช่วงนั้นนะสามีก็ออกจากบ้านทุกวันนะ แบบว่าบอกว่าจะไปเจรจาธุรกิจเหมือนไปหาช่องทางลู่ทางแหละว่าจะหยิบจับอะไรได้ไหม จะทำธุรกิจอะไรได้ไหม แต่ว่าเวลามันก็ผ่านไปนานมาก แต่มันก็เหมือนไม่มีอะไร คือ คือคุณออกจากบ้านบอกว่าไปดูงานไปเจรจาธุรกิจทุกวัน แต่ไม่มีอะไรที่จับต้องได้หรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ ธุรกิจนั้นไม่เกิดขึ้นเลยอะไรเงี้ย เธอก็เลยแบบมันใช่เหรอวะ นู่นนั่นนี่ มันมีช่วงนึงถึงขนาดบอกว่า เออเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดบริษัทให้มาทำไหม แล้วสามีก็บอกแบบไม่ทำเหนื่อยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยไม่ทำนะคะ จนหลังๆมาก็แบบทะเลาะกันน่ะ เออ คุณหวังหนวนๆก็ไม่ไม่ได้อ่อนลงให้เพราะเขาก็เป็นนักธุรกิจอะคือ คือถ้าสมมติว่าคุณจะทำจริงๆอะฉัน support ได้อยู่แล้ว แต่ว่าคุณจะต้องมีแผนการที่แผนงานที่มันแบบว่า เออดูมีเหตุผลดูที่จะเป็นไปได้ แต่ทีนี้นี่สิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดคือมันดูแบบลมๆแล้งๆอะ มันไม่น่าจะเป็นอะไรไปได้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้สนใจ อ่ะ ทีนี้แบบอยู่ๆสามีคิดได้มั้ง เปลี่ยนไปเลย จากที่แบบทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเงินอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนมาดูแลนู่นนั่นนี่ เอาอกเอาใจ จนกระทั่งเธอท้อง ก็กลับเนื้อกลับตัว เหมือนพลิกฝ่ามือเป็นหลังมืออ่ะ เออ เขาบอกว่า คือจากที่แบบว่าเคยเล่นการพนันติดการพนันก็เลิกเล่นแล้ว เออ เลิกเล่นแล้ว แล้วก็หันมาดูแลเอาอกเอาใจจนภรรยาท้อง แล้วทีนี้เหมือนกับช่วงที่ท้องเหมือนเขาก็ไม่ได้ออกไปไหน เขาก็อยู่แบบแต่บ้านนู่นนั่นนี่ สามีก็พยายามตะล่อมว่า เฮ้ย ออกไปนี่ไหม ออกไปเดินหน่อยไหม จะได้แบบว่าออกกำลังกายด้วยเนี่ย แล้วก็ชวนไปที่ผาแต้มนั้นน่ะ ทีนี้เนี่ยก็ชวนไปแล้วก็เกิดเหตุการณ์นั้นแหละ ผลักตกหน้าผา แล้วคือพอผลักผลักภรรยาตกหน้าผาแล้วผู้ชายคนนั้นก็ยัง ก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นประมาณ ห้าสิบ นาทีมั้งเพื่อให้แน่ใจว่า เฮ้ยสรุปมันตายแล้วจริงๆหรือเปล่า ยังมีแรงมาขอความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า จนกระทั่ง ห้าสิบ นาทีผ่านไปแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วอะผู้ชายคนนี้ถึงตัดสินใจออกไป แต่ทางฝั่งของคุณหวังหยวนหยวนที่ตอนนี้ตกหน้าผาลงไป สามสิบสี่ เมตรนั่นน่ะ ร่างกายขยับไม่ได้แล้ว จะร้องตะโกนว่าเฮลมีเสียงมันก็ขึ้นไปไม่ได้แล้ว เหมือนเลือดมันไปจุกอยู่ก้อนอะไรมันไปจุกอยู่ที่คอ ยิ่งยิ่งตะโกนยิ่งตะเบงอ่ะ มันมันจะยิ่งเลือดมันจะยิ่งไหลลงคอตาก็แบบเลือดเต็มตาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะเธอรู้สึกว่า เหมือนนอนรอความตายอ่ะ คือแบบคงไม่มีใครมาช่วยแล้วอ่ะ เออ แล้วทีนี้ในหัวอ่ะ ก่อนที่จะตายอ่ะ ในหัวมันก็แบบเหมือนฉากในหนังอ่ะ ทุกฉากตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเข้าเข้าโรงเรียนอนุบาล มหาลัยจนมาทำธุรกิจจนมีความรักจนมีลูก จนก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะปักผลักเธอตกตึกอ่ะ คือทุกอย่างอ่ะ เหมือนไหลผ่านมาตรงหน้าแล้วเธอก็คิดแล้วว่า เธอนอนอยู่ตรงนี้มันน่าจะมีวิธีการตายอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือ ตอนนี้เลือดเธอไหลเต็มตัวเลย พอเลือดไหลจนแบบว่ามันเยอะเข้าเยอะเข้าเดี๋ยวเธอก็ตายเอง กับวิธีที่สองก็คือ คือต่อให้มันอาจจะไม่มีสัตว์ป่าใหญ่อยู่แถวนั้น มันก็คงจะมีสัตว์ป่าเล็กๆที่แบบออกมาหาอาหารบ้างแหละ อ่ะ พอมันมาหาอาหารแล้วตัวเธอมีแต่เลือดอะไรอย่างเงี้ย สัตว์นั้นน่ะก็คงจะมาแทะมาเล็มเนื้อหนังเธอ อืม เป้าหมายแรกก็คือกินกินเนื้อหนังเธอใช่ปะ เป้าหมายที่สองคือลูกในท้อง แล้วเขารู้สึกว่าการที่ฉันจะต้องมองเห็นสัตว์มาแทะเนื้อหนังจนฉันตายไป หรือว่าการที่เห็นสัตว์มาแทะลูกในท้องของตัวเอง แล้วสุดท้าย ตัวเองมองดูตัวเองโดนกัด ตัวเองมองดูลูกโดนแทะโดนกิน แล้วสุดท้ายตัวเองก็ตายไป ทำไมคือชีวิตคนมันทำบาปทำกรรมอะไรมา มันถึงจะหนักหนาสาหัสขนาดนั้น เออ ถึงจะต้องตายทรมานขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็คิดในหัว อืม แต่ตอนช่วงช่วงนั้นก็คือเรารอความตายแหละ แต่สุดท้ายก็เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ก็คือมีพี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานน่ะเข้ามาช่วย นั่นแหละ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงยังไม่ได้กลับจีน เพราะว่าจังหวะที่เขาจะขับรถไปสนามบินเพื่อที่จะกลับจีนนั้นน่ะ รถกู้ภัยหรือว่ารถพยาบาลซัมติงก็วิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปรับคุณหวังหยวนหยวนนี้ แล้วผู้ชายคนนี้ก็เห็นพอดีแล้วก็เอะใจว่าทำไมมีรถพยาบาลผ่านมาในถนนเส้นนี้และมุ่งหน้าจะไปทางหน้าผาพอดี หรือว่าจะไปรับคุณหวังหยวนหยวน คุณหวังหยวนหยวนถูกช่วยไว้หรอ ผู้ชายคนนี้ก็เลยตีรถตามรถพยาบาลนี้ไป แล้วก็ไปยังที่เกิดเหตุ แล้วก็ไปทำท่าทีว่าเป็นชาวมุง ก็ไปมุงดูแล้วก็ถูกเห็นว่าเนี่ยเมียถูกช่วยไปแล้ว แล้วผู้ชายคนนี้ก็ตามไปที่โรงพยาบาลด้วย พอตามไปที่โรงพยาบาลน่ะ แล้วก็แบบเหมือนไปด้อมๆมองๆอ่ะ แล้วเหมือนคุณตำรวจเขาก็เห็นน่ะ แล้วคือคนจีนหน้ามันก็จะแบบเหมือนพอจะดูออกว่าไม่ใช่ชาวไทยอะไรเงี้ย คุณตำรวจก็ไปแบบไปไปถามว่ารู้จักกันหรอ เป็นคนจีนหรอ ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธ แล้วทีนี้แบบคุณตำรวจแบบว่าดูพาสปอร์ตเนาะ ก็เลยแบบอ้าวคนจีน แล้วก็พยายามเค้นถามอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็แบบบอกว่าโอเคเป็นเป็นญาติของคนไข้นะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นญาติของผู้หญิงคนนี้นะ คุณตำรวจก็บอกว่าอ้าวทำไมเป็นญาติแล้วไม่ไม่ไม่เข้าไปดูล่ะ ไปสิไปสิ เหมือนก็โดน <laughs> คือเหมือนกับตอนแรกก็ไม่ได้กะจะเข้าไป แต่ก็คุณตำรวจว่าไปสิไปสิอะไร แล้วผู้ชายคนนี้ก็เข้าไป แล้วก็ไปเริ่มทำการแสดง คุณหวังหยวนหยวนบอกงี้ เข้าไปแบบว่า อุ้ยที่รัก เป็นอะไร ไปไหนมา คุณหายไปไหนมา นี่บาดเจ็บเหรอ นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ตอนจังหวะที่คุณหวังหยวนหยวนเจอผู้ชายคนเนี้ย ก็คือโวยวายว่าทำไมถึงทำแบบนี้ คือแบบตอนนั้นคืออารมณ์มันพุ่ง อารมณ์มันขึ้นมากอะ ทำไมถึงทำแบบนี้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วผู้ชายคนนี้ก็แบบไปพูดข้างๆหูว่า เงียบปากไป เงียบปากซะถ้าไม่อยากตาย พูดเป็นภาษาจีน ด้วยความที่เขาก็คิดว่าตำรวจอะไม่เข้าใจภาษาจีนแหละ ซึ่งก็ไม่เข้าใจจริงๆนะคะ อ่ะ ก็เลยบอกว่าถ้าไม่อยากตายหุบปาก ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก คุณหวังหยวนก็กลัวตายไง เพราะว่ารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เหมือนเหมือนเป็นพวกเดนตายแล้วอะ เขาน่าจะกล้า ฆ่าเธอจริงๆ กล้าทำอะไรเธอจริงๆ อืม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถูกเปิดเผยเขาก็โดนจับอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย คุณหวังหยวนหยวนก็เลยแบบไม่พูดอะไรก็เงียบกันอยู่อย่างนั้นอาทิตย์หนึ่ง คือเหมือนกับก็แบบ สามีคนนี้ก็พยายามแบบเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ย จนจังหวะหนึ่งตำรวจเหมือนก็สังเกตเห็นแล้วแหละ ก็เลยแบบว่าพาตัวผู้ชายคนนี้ออกไป แล้วคุณหวังหยวนก็มีโอกาสได้เล่าแล้วก็ขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วสุดท้ายก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็ แล้วก็แจ้งจับผู้ชายคนนี้ไป น่ากลัวมาก น่ากลัวสุดๆ อืม นี่เล่าไปยังขนลุกไปอยู่เลย Happy Valentine 节日快乐ค่ะทุกคน。